มาต่อกันที่ข่าวของสาวฝ้ายเวรุรีที่ออกมาปฏิเสธว่าข่าวดังที่เกิดขึ้นไม่ได้ดังเพราะข่าวฉาว แม้เส้นทางนางงามของสาวฝ้ายเวรุรีดิษยบุตรจะจบลงได้ไม่สวย แต่ดูเหมือนเส้นทางวงการบันเทิงกำลังรุ่ง ล่าสุดโดดมารับงานละคร เตรียมแจ้งเกิดอีกครั้งเป็นรางวัลปลอบใจหลังสละตำแหน่งนางงาม จนถูกมองว่าดังได้เพราะข่าวฉาว แต่งานนี้เจ้าตัวบอกไม่ซีเรียสไม่ซีเรียสเจ้าค่ะ พร้อมชี้แจงบทนี้ที่ได้เล่นเพราะผู้ใหญ่เห็นใจว่าเหมาะสม ส่วนที่ตอนนี้สาวฝ้ายดูจะสวยขึ้นและผอมลง เป็นเพราะผู้ใหญ่สั่งรีดน้ำหนักก่อนเข้ากล้องจ้า
เรื่องนี้ก็ลองมาเป็นนางร้ายก่อน เพราะว่าอาจจะด้วยเอ่อกระแสข่าวต่างๆนานาอะไรอย่างงี้ด้วยค่ะ แล้วก็ด้วยบุคลิกก็น่าจะไปทางทางร้ายดีกว่า
หลังจาก
ส่วนตัวเราชอบไหมครับ
ชอบค่ะ สนุกดีค่ะ ได้แบบว่าปลดปล่อยอารมณ์
แต่ก่อนหน้านี้เหมือนเล่นมาคนดีมาก่อนแล้ว
ค่ะ
เรื่องหนึ่ง
ใช่ค่ะ เป็นคนดีดีมากๆค่ะเป็นอืมเรือน
ซีเรียสไหมครับถ้าหลายคนจะมองว่าละครเรื่องนี้เป็นเหมือนแบบการปลอบใจของเราหลังจาก
จาก
อ๋อไม่ซีเรียสอะค่ะ คือถ้ามีโอกาสมาคือผู้ใหญ่อุตส่าห์ให้โอกาสเรามาเราก็ต้องทำให้เต็มที่ค่ะ จริงๆข่าวฉาวมันก็มาแล้วมันก็ไปแป๊บเดียวค่ะ
อืม
ก็ก็อยากอย่างที่บอกค่ะ ให้รอดูผลงานหนูดีกว่าค่ะแล้วแล้วเดี๋ยวว่ากัน <laughs> ไม่ค่ะไม่เสียกำลังใจค่ะหนูหนูไม่กล้าชั่งน้ำหนักค่ะ
อืม ไม่เสียกำลังใจเนาะ
<laughs> หนูกลัวว่าแบบถ้าเกิดมันไม่ลดแล้วมันจะท้อใจอะค่ะ
อันนี้คือส่วนหนึ่งคือมาจากคำสั่งของผู้ใหญ่ด้วยว่าอยากให้เราดูแลตัวเองให้มากขึ้นกว่านี้
ใช่ค่ะ ก็อยากให้ดูแลตัวเองตอนนี้ก็สิวขึ้นเพราะว่านอนดึกค่ะ
อืม
แต่ตอนนี้รู้สึก firm ขึ้นหรืออะไรขึ้นไหม
firm ขึ้นค่ะ ก็มีกล้ามมากขึ้นแล้วค่ะ
ยังจะต้องดำเนินหน้าต่อลดน้ำหนักต่อ
เหมือน
ค่ะลดต่อค่ะยังตัวใหญ่อยู่เลย